เราใช้งานก็ดึง
แต่ว่า recoil เนี่ยก็ยังถือว่าแบบแทบว่าไม่มีเลยดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะทุกคน Mo Channel Mo ค่ะ คลิปนี้นะคะก็มารีวิวตัวปืนแล้วก็ทดสอบยิงนะคะ ปืน SMG ที่ได้รับความนิยมกันช่วงนี้เลยก็คือ B&T APC 9K Pro นะคะ กระบอกนี้ก็เป็นปืนขนาด 9 มม นะคะ B&T เนี่ยก็เป็นแบรนด์จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แต่ว่ากระบอกนี้เนี่ยก็ถูกผลิตที่สหรัฐอเมริกาสำหรับซีรีส์ APC นะคะ ก็ทาง B&T เนี่ยได้พัฒนามาตั้งแต่ปี 2011 นะคะ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบัน โดยปัจจุบันเนี่ยก็ได้เข้าประจำการในกองทัพสหรัฐอเมริกานะคะ ตั้งแต่ปี 2019 คือบอกได้เลยว่าเป็น SMG กระบอกแรกนะคะ ที่ได้เข้าประจำการในกองทัพสหรัฐเลยค่ะ รูปร่างนี่ก็คือแบบหน้าตาเล็กๆอย่างนี้นะ ตาแอบประหลาดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวโมขอทดสอบยิงกันเลยก่อนดีกว่า นุ่มมากทุกคน คือเมื่อกี้รู้สึกว่ายังประทับแบบไม่สุด แต่ว่าก็คือรับรู้ได้ว่าแบบ recoil มันก็ยังไม่ได้แบบ หนักหน่วงอะ่ะ เราก็มาดูตัวปืนกระบอกนี้กันนะคะ ลำกล้องเนี่ยก็ขนาด 4.5 นิ้วนะคะ โครงด้านบนก็เป็นอลลอย แล้วก็โครงด้านล่างเนี่ยคือเป็นโพลิเมอร์ทุกคน น้ำหนักนี่คือเรียกได้ว่าแบบ ก็คือไม่ได้ถือว่าหนักมากนะคะ สามารถสะพายแล้วก็แบบพกพา carry ไปนี่ก็คือแบบคล่องตัวมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ dot เนี่ยเขาก็จะให้มาจากโรงงานเลย อันนี้เป็น dot ของ Aimpoint นะคะ แล้วก็มีศูนย์หน้าศูนย์หลังนะคะ ที่เป็นศูนย์เปิดก็ให้มาด้วย ตัวปืนอ่ะก็จะมีราง Picatinny นะคะ มาให้ด้านบนยาวเลยนะคะ ตรงนี้แล้วก็มีด้านข้าง ซึ่งถอดออกเนี่ยก็สามารถใช้เป็นระบบ M-Lock ได้ด้วยนะคะ 2 ด้าน แล้วก็ด้านล่างก็มีราง Picatinny นะคะ ก็สามารถเลือกติดไฟฉายเลเซอร์ได้นะรอบด้านเลย ในส่วนของพานท้ายนะคะ ก็เป็นพานท้ายยืดหดได้นะคะดึงออกมาได้เลย แล้วก็ปรับระดับนะคะก็จะ สามารถปรับได้ 3 ระดับทุกคนสำหรับปุ่มต่างๆนะคะ ก็เป็น ambi หมดเลย ก็คือปุ่มปลด magazine เนี่ยก็มีทั้ง2ฝั่งเลย ปุ่มปลด bolt ก็เหมือนกันรวมถึงปุ่ม safe นะคะ ก็สามารถใช้งานได้ทั้ง2ฝั่ง ก็ออกแบบมาเพื่อที่จะใช้งานได้สำหรับคนถนัดซ้ายด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวให้คุณปิงนะคะ ทดสอบยิงบ้างมาแชร์กันว่า feeling กับปืนกระบอกนี้เนี่ยจะเป็นยังไง
นะครับ เดี๋ยวลองแบบยิงจากสายสลิงดูนะครับ เดี๋ยว save ไว้ก่อนนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นปืนที่จุดเด่นเนี่ยคือได้เรื่องแรง recoil ที่นุ่มนวลพอสมควรเลยครับ เพราะว่าพานท้ายเขาก็จะมีลูก buffer อยู่เป็น buffer ไฮดรอลิกครับ เดี๋ยวผมลองยิงให้ดูนะ ก็ feeling ที่ยิงไปนะครับ มันจะไม่เหมือน SMG ทั่วไปที่จะมีแรงเตะมาถึงไหล่นะครับ ก็คืออันเนี้ยมันจะเหมือนว่าแรงมันจะอยู่แค่ตรงนี้ แรงมันจะไม่สะท้านมาถึงหัวไหล่เลย เพราะว่ามันมีลูก buffer อยู่ข้างในนะครับ ก็ซับแรงไปได้พอสมควร แล้วก็มีสปริง recoil ด้านบนอีกชุดหนึ่งนะครับ ส่วนการยิงท่าทางการยิงเนี่ยผมว่า มันจะขืนๆนิดนึงนะ เพราะว่าพานท้ายเนี่ยมันไม่ได้ยาวมาก ปกติผมยิงถ้าผมยิงพวก AR ระยะประมาณนี้นะฮะ มันจะยืดไปถึงนี้เลยแต่ตัวนี้ต้องประทับเข้ามาแล้วก็ต้องพยายามก้มหา dot นิดนึงครับ แต่ก็มันเป็นลักษณะการออกแบบปืนคือเขาออกแบบมาอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเน้นพกซ่อนพกพาอย่างเช่นพวก ทีมอารักขา VIP เขาอาจจะพับพานท้ายเก็บ แล้วก็ ทำการห้อยปืนแบบนี้ แล้วก็ใส่สูทคลุม มันก็อาจจะเรียบเนียนไปนะครับ เราใช้งานก็ดึงปุ๊บ แล้วก็ยิงได้เลย ก็อาจจะคล่องตัวมากขึ้น
ทดสอบยิงแบบใช้สายสลิงบ้างนะคะ ก็ลองแบบไม่ใช้พานท้ายดันไหล่ไว้นะคะ ก็แอบยิงยากนิดนึงทุกคน ก็คือมันจะใช้การตึงของสายสลิงนะคะยิง แต่ว่า recoil เนี่ยก็ยังถือว่าแบบแทบว่าไม่มีเลยดีกว่านะคะ คือเรียกได้ว่าแบบยิงง่ายอะ่ะ แล้วก็ลื่นไหลดี ก็ถ้าให้มองว่าถ้าเกิดเราแบบวิ่งยิงหรือว่า carry ไปมานะคะ ก็คือถือว่าคล่องตัวเลยในระดับหนึ่งเลยนะคะ สรุปการสำหรับปืนกระบอกนี้นะคะ ส่วนตัวโมก็ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ เนื่องจากว่าโมอาจจะเป็นสายกีฬานะคะ ทุกคน ถ้าให้เอากระบอกนี้เนี่ยไปแข่ง PCC กับคนอื่นเขาเนี่ยก็เสียเปรียบแน่นอนเลยนะคะ แต่วัตถุประสงค์ของปืนกระบอกนี้เขาก็ออกแบบมานะคะ เพื่อใช้ทางการทหาร แล้วก็สำหรับ law enforcement ต่างๆนะคะ ที่ใช้กันเพื่อใช้ที่ป้องกันตัวในระยะประชิดพวกนี้ก็เรียกได้ว่ามีความคล่องตัว ก็สำหรับคนที่ชอบปืนลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เป็นตัวเลือกนะคะที่ดีตัวหนึ่งเลยนะคะ ที่น่าสนใจนะน่ามีไว้ในครอบครองป้ายยาอีกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าว่า Channel Mo จะนำปืนอะไรมารีวิว แล้วก็ทดสอบยิงให้ชมกันค่ะ